สวนานุตตริยะ ลาภานุตตริยะสิกขานุตตริยะ
ทดสอบทดสอบ
ปาริจานุตตริยะ
ทดสอบ
และอนุสตานุตตริยะค่ะ
จากญาติโยมท่านสาธุชน
อนุตตริยธรรมทั้งหก
ที่ ดัง
กำลังจะเกิดพร้อมบริบูรณ์แล้วนะคะ
ที่ท่านที่ร่วมบูชาขันหน้าวันนี้
นี่ค่ะ ค่ะ ก็ขอเราทั้งหลายจงมีจิตอ่อนโยนนะคะ
วันนี้เราจะได้ บูชา
หวังที่จะประพฤติธรรมร่วมกัน
พระครูอันเป็นที่ประดิษฐาน
ค่ะ กฐินทานไม่ใช่
พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทานกุศล ที่เป็นสังฆทานแต่เพียงอย่างเดียว
เดี๋ยวเราจะ
แต่ประกอบด้วย
กล่าวคำบูชา
การบูชานานา
พร้อมกันเดี๋ยวเจ้าภาพ
ประการ อันประกอบด้วย
เจ้าภาพเรามามาถือผ้าดีไหมโยมเป็น
ค่ะ นี่ค่ะ
บูชาผ้าซะก่อน
ในที่สุดเราก็ได้มาร่วมกันถวายความนอบน้อมมีธรรมทาน การปฏิบัติธรรมอันเป็นไปในสมถะและวิปัสสนา ร่วมกันนะคะ ค่ะ จิตที่สงบจากการฟังธรรม
นอกจากเราจะได้ถวาย
เป็นสมถะนะคะ ส่วนการพิจารณาในอิริยาบถปัพพะ
ในทอดกฐินนี้เราก็ได้ มา ผ้าบูชา
ใครเดินเป็นการเดินของใคร
พระสมบูรณ์อันเป็นที่ประดิษฐาน
เดินด้วยเหตุอะไรสิ่งเหล่านี้
พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็น สัม อิริยาบถปัพพะค่ะ